ก่อนนอนอะไรเงี้ยก็ให้นั่งสมาธิแต่ทีนี้เราแบบไม่นิ่งพออ่ะเราก็ลืมตาบ้างอะไรบ้างทีนี้มันมีคนเช็คอยู่อะไรเงี้ย
ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็จะช้อนหน้าเราเพราะมันไม่หลับตาอะไรเงี้ยเขาบอกก็นั่งแล้วนี่ไงอะไรเงี้ยแล้วคนที่รู้จักกับเพื่อนอ่ะเขาก็มาห้ามพอเช้ามาเพื่อนรู้เรื่อง
ครับ อืม
ถามเอาไงไหนๆก็ไหนๆแล้วเข้ามาแล้วถ้าเราไปยอมเขาเนี่ยก็ต้องยอมไปตลอดเอาเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่2ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่คลิปนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเคยเป็นอดีตนช.มาทั้งหมด 6 เรือนจำถ้าย้อนไปในปี 2563 หลายๆคนอาจจะได้ยินข่าวหรือได้ดูข่าวที่เขาบอกว่าแก๊งบังจ๋ายิงถล่มคู่อริดับในถนนเส้นราชพฤกษ์และเขาก็เป็นคู่อดีกับเบนซ์โอรสเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นผมจะพาทุกคนไปพบกับบังจ๋าหน้าลาย
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับเพื่อนบังจ๋าสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม
สวัสดีครับ วะอะลัยกุมุสสลาม
โอ้โหนี่นะฮะต้องว่าเป็นเพื่อนรักของผมเลยนะแล้วยิ่งกว่านั้นนี่เขาบอกว่าเพิ่งรับอิสรภาพมาด้วย
ใช่ครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวดีกว่าเพื่อน
ครับผมบางจ๋าหน้าลายหรือบางจ๋านนทบุรีครับ
ออกมารอบสุดท้ายจนมานั่งกับโค้กซีโร่วันนี้นี่ระยะเวลากี่วันกี่เดือนแล้ว
ตอนนี้ออกมาได้3 เดือนกว่าครับ
บังจ๋าเป็นคนเกิดที่ไหน
นนทบุรีครับเกิดที่นี่เลยครับ
คุณพ่อ
พ่อเป็นคนเพชรบุรีครับ
บ้านเดียวกันเลยนะเนี่ย
ครับผม
เราเคยคุยเคยถามกันไหมตอนนอนกันอยู่ไง
ไม่เคย
บังจ๋านี่นะผมบอกให้เลยนะเป็นเพื่อนที่ตัวติดกับผมมากที่สุดตอนในขณะที่ผมอยู่ในเรือนจำ
ใช่
แต่ไม่เคยรู้ข้อมูลบังจ๋าเลยเพราะบังจ๋าไม่เคยเล่าเลย
ไม่เคยเลย
แล้วคุณแม่ล่ะคุณพ่อเพชรบุรี
แม่เป็นคนนนทบุรีครับ
คุณแม่นนท์
ใช่
คุณพ่อนี่อยู่อำเภออะไรอยากรู้
เขาย้อยครับ
เฮ้ย เขาย้อยเข้าไปอีก
ใช่
มีพี่น้องหมดกี่คน
มีพี่น้องทั้งหมด6 คนครับ
บางเป็นคนที่เท่าไหร่ฮะ
คนที่สอง
แล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้40
ฐานะครอบครัวเราพอจำความได้เป็นไงฮะฐานะครอบครัวเรา
ก็ยากจน
ยากจนเลยเหรอ
ยากจนเลย
ถึงขนาดแบบไหนอะที่เรามองว่าเรายากจน
เมื่อก่อนทำเข่งปลาทูขาย
ทั้งครอบครัวเลยเหรอ
ทั้งครอบครัว
แล้วรายได้เขาได้ยังไงฮะ
ได้100 กว่าบาทเมื่อก่อนได้100 กว่าบาท200 กว่าบาท
แล้วเราทำทุกขั้นตอนเลยไหม
ก็ช่วยแม่ครับทุกขั้นตอน
ก็คือมาใส่ไม้ไผ่
ใช่
ให้บางๆ
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาสาน
ใช่ผูกขอบ
ผูกขอบทีนี้ก็จะเป็นเข่งปลาทู
ใช่
ยากไหมกว่าจะได้หนึ่งอัน
ยาก
แล้วหนึ่งอันนี่ได้ตังค์เท่าไหร่ตอนนั้น
เขาคิดเป็น50เขาร้อยรวมกัน
50 เข่ง เท่าไหร่ฮะ
ก็50 กว่าบาท
โอ้ยอ๋อบางจ๋าก็ช่วยเขาทำอย่างนี้
ก็ช่วยตั้งแต่เด็ก
ได้เรียนไหมฮะการศึกษา
ก็ได้เรียนครับ
ก็เรียนไปด้วยทำงานกับครอบครัวไปด้วย
ใช่แม่ส่งเรียน
จบชั้นประถมไหมฮะ
จบป.6 ม.2 ได้ไล่ออก
แต่ก็ได้ขึ้นมัธยม
ได้ขึ้นครับ
ถูกไหมฮะช่วงป.1 ป.6 นี่เรายังไม่มีแววเกเร
ไม่มีเป็นเด็กดีเลยช่วยแม่ช่วยทุกอย่าง
เกรดเท่าไหร่เด็กดีช่วงประถม 5ประถม6นี่เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ฮะเกรด3เกรด4ไหม
ได้อยู่
ทีนี้ว่าการเรียนดีเลยแล้วเราก็ต่อมัธยม
มัธยมหนึ่ง
1ก็ยังเรียนดีอยู่
ก็เริ่มเกแล้วเริ่มติดเพื่อน
เพราะอะไรอ่ะชั้นประถมนี่เราตั้งใจเรียนนะ
ใช่
พอเปลี่ยนเป็นมัธยมเราเริ่ม
มันอยู่ในชุมชนไงที่แรกมันอยู่ในชุมชนแล้วพอออกนอกสถานที่อย่างเงี้ยก็เลยติดเพื่อน
บอกว่าตอนเรียนประถมเนี่ยสถานที่โรงเรียนเนี่ยมันอยู่ในชุม
อยู่ใกล้บ้าน
บริเวณบ้านใกล้บ้านก็เลยไม่ได้เกเรอะไร
ใช่ ใช่
พอออกไปเจอสภาพแวดล้อมใหม่
ใช่
มัธยม
ครับ
ติดเพื่อนไปเจอเพื่อนใหม่
ใช่
คลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ Line @โค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ ก็ม.1 ก็จบอยู่
ก็จบ
ผ่านไปเทอมม .2 ขึ้นม.2
ม.2
แล้วบอกว่าเกิดเหตุโดนไล่ออกมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็เริ่มไม่ไปโรงเรียนแล้วเที่ยวทุกวันอะไร
ไม่เข้าโรงเรียนเลย
ไม่เข้าโรงเรียนเลยจนโดนเชิญผู้ปกครองโดนไล่ออก
คือไล่ออกเลยเหรอ
พักการเรียนก่อน
อ๋อพักการเรียน
เราก็เลยไม่ไปละ
เขาเรียกสมัยนั้นเรียกว่า drop
ดรอป
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอ drop ปุ๊บไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วกลายเป็นเด็กบ้านไปแล้ว
เขาไม่ได้ว่าไล่ออกถูกไหม
ไม่ได้ออก
แต่เพราะอะไรทำไมเราถึงไม่มีใจที่จะกลับไปเรียนต่อ
ติดเพื่อนครับ
เอาล่ะทีนี้ก็ไม่เลือกที่จะเรียนแล้ว
ใช่
แล้วพ่อแม่ว่าไหมตอนนั้นพ่อแม่ดุไหม
ก็ว่าเสียใจทำไมไม่เรียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วบางจ๋าตอบว่าไง
ไม่อยากเรียนแล้ว
ทีนี้ชีวิตเป็นไงต่อฮะพอในเมื่อเราไม่เรียนแล้วเลือกที่จะอยู่แบบว่าเป็นเด็กบ้านแล้ว
พลิกเลยทีนี้ พลิกเลย
ยังไงครับ
ชุมชนบ้านผมเนี่ยก็เมื่อก่อน
แล้วบอกแม่ไหมประกันหนูหน่อย
ไม่ร้องครับไม่ร้องประกันรับสภาพตัวเอง
ช่วยหนูด้วย เพราะอะไรทำไมบางจ๋าไม่ร้องประกัน
หนึ่งเรายังเด็กด้วยตอนนั้นทำตัวเองด้วยแล้วก็ทางบ้านก็ยากจน
แสดงว่าบางจ๋ารู้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราเอ่ยเราเรียกร้องมาเนี่ย
รู้ ก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
เป็นความลำบากของครอบครัวด้วย
ใช่
ก็เลย
รับสภาพ
ตามสภาพ
ตามสภาพ
ถามความรู้สึกหน่อย กลัวไหมตอนนั้นความรู้สึก
กลัวมากกลัวมากเลยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาโดนจับอะไรอย่างนี้
อืม
เข้าไปห้องขังก็เจอผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็มีเด็กด้วยอะไรเงี้ยเข้ามาก็คดีมันก็เหมือนกันก็คิดเห็นรอยทรงรอยสักด้วยอะไรด้วยก็กลัวแล้ว
อืม กลัวเลยใช่ไหมตอนนั้น
กลัวเลย
เพราะว่าเราก็นี่ก็ตัวเกลี้ยงไปเลยบอกว่ารอบแรก
เกลี้ยงเลย รอบแรกครั้งแรกในชีวิต
ใสๆกิ๊กๆเลยใช่ไหม
ใสเลยตอนนั้นเขาบอก
พอถึงวันที่ต้องส่งตัวไปที่ศาลเป็นไงฮะไปเจอใต้ถุนศาลก่อน
เลวร้ายมากสำหรับผมแออัดแล้วก็คนมันเยอะครับ
ครับ
วัยรุ่นเยอะด้วยครั้งแรกที่เห็นก็กลัวจะโดนอะไรไหม
อืม
เพราะก็มีคนเคยบอกว่า ถ้าเข้าไปเนี่ยจะต้องโดนนู่นโดนนี่นะ
นู่นนี่โดนนู่นโดนนี่นี่คืออะไรบ้าง
โดนกระทืบมั่งโดนอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ากลัวไหม
กลัวดึงหน้ากันทุกคนเลยเราก็กลัวแล้วเราก็ไม่กล้าพูดคุยกับใคร
นะฮะ ครับ
ผมไม่รู้จักใครเลยอะไร
ก็อยู่แบบเงียบๆเลย
อยู่เงียบๆจิ๋มๆเลยครับ
พ่อแม่มาซื้อข้าวซื้ออะไรไหม
มีน้ามาครับพ่อแม่ไม่มา
พอหลังจากนั้นก็ต้องถูกส่งตัวไปที่
สถานพินิจ
สถานพินิจสถานพินิจที่เข้าไปบ้านแรกคือ
ป้าเมตตาครับ
บ้านเมตตา
โหพอเปิดประตูไปเนี่ยผมอยาก จะร้องไห้เลย
เพราะอะไรครับบัง
ก็สนามฟุตบอลเนี่ยมันมีแต่แบบวัยรุ่นอ่ะเด็กเต็มสนามไปหมดใครเป็นใครก็ถอดทรงถอดเสื้อเดินเข้าประตูไปเนี่ยไม่รู้จะเดินไปทางไหนดีจนมีเพื่อน
ครับ
เคยเรียนอยู่ด้วยกันที่ม.1 อ่ะ
เข้าไปก่อนเราแล้ว
ใช่เดินมาหาหน้าประตูเดินมารับเขาอยู่ห้องผ้าครับห้องช่วยเหลือ
โอ้ยมีหน้าที่
มีหน้าที่
ห้องผ้าห้องซักผ้าห้องดูแลผ้า
แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเขา มีหน้าที่หรือว่าเป็นยังไงในนั้นก็เขาเดินมารับมาได้ไงอะไรเงี้ยก็เล่าให้ฟังเขาเดินมาคุยไปด้วยเดินมาถึงหน้าห้องฝ่ายเขาบอกเดี๋ยวอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ ใจชื้นเลย
ใจชื้น เจอเพื่อนแล้ว
แล้วหลังจากนั้นพอเจอเพื่อนแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรกับตัวเองไหมในการที่ใช้ชีวิตอยู่สถานพินิจ
ความจริงแล้วผมต้องอยู่หอห้า
เพราะอะไรฮะ
ศาลนนท์ต้องอยู่หอห้า
คือสมัยนั้นจะแยกเป็นศาลใช่ไหม
แยก ใช่
ถ้าศาลนนท์อยู่หอห้า
อยู่หอห้า ใช่
ถ้าศาลปทุม
หอหก
หอหกแล้วถ้าศาล
ก็มีหออื่นรองรับอยู่
แต่เราเนี่ยได้ลงหอห้า
ผมลงหอหก
หอหกศาลนนท์
ปทุม
ศาลนนท์หอห้าแต่ทำไมไปลงศาลหอหกอ่ะ
ใช่ แต่ผมได้ ไม่รู้ผมได้ลงหอหกแต่ทีนี้เพื่อนกับคนที่เขาคุมหอหกเนี่ยเขารู้จักกันก็เลยฝากให้
อ้าว ครับ
เขาก็แนะนำให้รู้จักคนนู้นคนนี้กันนั้นพออยู่ไปได้สัก 3-4 วัน เริ่มมีปัญหาแล้ว
เอาละ3-4 วันมีปัญหาเข้ามาในชีวิตแล้วเกิดอะไรขึ้นครับบัง
ใช่ จังหวะเขาให้นั่งสมาธิเนี่ย
บนหอหรือข้างล่าง
ใช่ บนหอครับ
บนหอ
ก่อนนอนอะไรเงี้ยก็ให้นั่งสมาธิแต่ทีนี้เราแบบไม่นิ่งพออ่ะเราก็ลืมตาบ้างอะไรบ้างทีนี้มันมีคนเช็คอยู่อะไรเงี้ย
ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็จะช้อนหน้าเราเพราะมันไม่หลับตาอะไรเงี้ยเขาบอกก็นั่งแล้วนี่ไงอะไรเงี้ยแล้วคนที่รู้จักกับเพื่อนอ่ะเขาก็มาห้ามพอเช้ามาเพื่อนรู้เรื่อง
ครับ อืม
ถามเอาไงไหนๆก็ไหนๆแล้วเข้ามาแล้วถ้าเราไปยอมเขาเนี่ยก็ต้องยอมไปตลอดเอาเลย
อืม อืมเอาละครับทีนี้เอาเลยครับ
ก็รวมพวกหอห้า
บ้านนนท์
ไปหาไอ้คนเนี้ยคนที่จะช้อนหน้าผม
ครับ
โซโล่กันได้บ้างไม่ได้บ้างก็ทีนี้ก็พ่อเขาก็มาห้ามเจ้าหน้าที่ครับ
ครับ
เขาก็มาห้ามมาคุยมาแยกก็โดนตี
แต่คือว่าได้เกิดเหตุไปแล้ว
เกิดเหตุไปแล้วชุลมุนเลย
ชุล มุนชกต่อยกัน
ชกต่อยกัน
ไม่มีอาวุธ
ไม่มีครับ
ระยะเวลานานไหมฮะกว่าที่พ่อบ้านหรือเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุ
ก็ไม่นานครับเพราะเขารู้อยู่แล้วเขาเห็นอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็เข้ามาระงับเหตุ
ครับแล้วตอนนั้นมีใครบาดเจ็บมีอะไรไหมฮะ
ก็ไม่มีครับก็ชกเด็กชกกันนะครับ
ครับอันนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก
เหตุการณ์ ครั้งแรก
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงฮะ
ทีนี้ก็อยู่ได้แล้ว
อืม
ก็ไม่มีปัญหาอะไรกันไม่ได้โดนย้ายไม่ได้โดนอะไร
ครับ
ครับ
ก็เคลียร์กันจบไปเหตุการณ์นั้น
เคลียร์จบไปก็ใช้ชีวิตปกติ
แล้วขึ้นหอไปก็ไม่มีใครมาตามเรื่องไม่มีอะไร
ผมย้ายหอห้าแล้วก็ถามว่าผมย้ายขึ้นแล้วผมไปอยู่หอหกได้ยังไง
อืม
ผมก็เลยบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เพราะผมเป็นเด็กนนท์ไงความจริงต้องอยู่หอห้า
อืม ครับได้ย้ายหอก็ทีนี้เป็นบ้านของเราแล้วบ้านนนท์ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเช้าลงมาก็ไม่มีอะไร
ครับแล้วเป็นไงความเป็นอยู่สถานพินิจ
โอ้โหมันพูดอธิบายไม่ถูกอ่ะมันครั้งแรกของเรามันก็
อืม
มันลำบากมากอ่ะ
ครับ
ทรมานจิตใจเราอ่ะ
อืม
คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงพี่น้องต่อ
คิดถึงบ้านเลย อืม สุดท้ายแล้วตัดสินมาเท่าไหร่
3 เดือน 15 วัน
เท่ากับว่าเป็นระยะที่สั้นๆแต่ตอนนั้นเป็นระยะยาวสำหรับเรา
สั้นๆยาวมากยาวมากนานมากแล้วไม่มีใครไปเยี่ยมเลย
โอ้โหเพราะอะไรอ่ะบัง
ไม่รู้เหมือนกันทางบ้านด้วยฐานะทางบ้านด้วยนะครับ มีตาไปครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็ถามหาแม่เพราะว่าแม่ไม่กล้ามาแล้วร้องไห้เขาอยู่บ้านเขาร้องไห้อยู่แล้ว
แต่ถามว่าเขารักเราเนี่ยคือที่ไม่มาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รักแต่คือว่าเขามาไม่อยากเห็นสภาพลูกในแบบนี้แล้วบางจ๋าเข้าใจ
รัก ใช่ เข้าใจ
สุดท้ายแล้วก็อยู่ไปจนตัวเอง
ได้รับอิสระปล่อย
ปล่อยตัว ทีนี้ก็ปล่อยตัวมาแล้วกับความคิดอย่าลืมนะได้บอกว่ามันทุกข์ทรมานมาก
นะ ใช่
จนบอกว่าคิดว่าออกไปจะไม่เอาแล้ว
ครั้งเดียวพอแล้ว
ครั้งเดียวพอแล้วถูกไหม
ใช่ออกมาก็แม่ก็ส่งไปอยู่นครสวรรค์ไปอยู่กับญาติผู้ใหญ่
ครับ
ไปเฝ้าไร่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นประมาณสัก 4-5 เดือน
อืม
ตกกลางคืนมีคนมาเคาะที่ห้องเป็นพี่ เป็นบังที่นับถือ
มีศักดิ์เป็นพี่ที่เรานับถือ
ครับเขาเปิดประตูมาเขาบอกว่าเก็บเสื้อผ้ากลับบ้าน ด่วนเลยเก็บเสื้อผ้าเสร็จก็ขึ้นรถกลับบ้านก็ยังไม่พูดอะไรกัน
คือบางก็ไม่ถาม
ไม่ได้ถาม
ให้ผมเก็บเสื้อผ้าก็เก็บ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ดีใจแล้วได้กลับบ้านแล้ว ก็กลับบ้านนั่งรถมาตลอดทางก็ไม่ได้พูดอะไรกันไม่ได้พูดคุยอะไรกันพอมาถึงบ้านปุ๊บทางเข้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นทางเดินแต่ทีนี้มันติดไฟตาม
ตามทาง
มีเสาตามทางมีงานอะไรวะก็เดินเข้าบ้านไปคนเต็มบ้านเลย น้าก็บอกว่าไปล้างหน้าล้างตาใส่สโลงขึ้นไปหาม้า
ครับ อ่าฮะ
ม้าก็แม่เรา
ครับ
ก็ขึ้นไปหาม้าเอ้าแม่เราเป็นอะไรนอนอยู่บนที่นอน
ครับ
คนล้อมเต็มเลยพี่น้องนั่งเต็มเลยเขาก็
ภาพที่เราเห็นคือ
แม่เราแย่แล้ว
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้
ยังไม่เสีย
เสีย ชีวิตคือนอนแย่เลย
นอนแย่แล้วป้าแกก็พ่อของแม่
ครับ
ก็นั่งอ่านกุรอานให้ฟัง
อ่าฮะ
ผมก็เด็กอะตอนนั้นไม่ค่อยคิดอะไรมาก
ครับ
ก็เข้าไปจับม้าเป็นไรอะไรเงี้ยน้องๆก็ร้องไห้เราร้องไม่ออกอะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นไร
ครับ
ก็เข้าไปถามม้าเป็นไรอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีการตอบสนองอะไรละนั่งได้สักพักหนึ่งก็สามเฮือกครับม้าเสียชีวิต เราไปถึงปั๊บแป๊บเดียวเอง
คำพูดที่เราถามเนี่ยม้าเป็นอะไรเนี่ย
ใช่เขาไม่ได้ยิน
เขาไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินแล้ว
แล้วสายตาเขา
หลับอยู่
หลับอยู่
ใช่
สิ่งที่คำตอบที่ได้มาคือการหายใจของเขาสามเฮือกสุดท้าย
ใช่ สามเฮือกสุดท้าย
แล้วเขาก็ไปเลย
ไปเลย
มันเป็นอย่างนี้ไหมบางมันเหมือนว่าเขารอบังจ๋า
เหมือนรอผมคนเดียว
พอได้ยินเสียงบังจ๋าปุ๊บเขาไปเลยตอนนั้นบังจ๋ารู้แล้วใช่ไหม
ไปเลย รู้เลย
ว่าม้าไปแล้ว
ไปแล้วรู้เลย
เป็นไงฮะจากที่ร้องไม่ออก
มัน ร้องไม่ออกอยู่ดี
ก็ร้องไม่ออกอยู่ดี
ใช่งงกับเหตุการณ์มากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไร
มันไวมากนะ
มันไวมาก
แต่ท่ามกลางผู้คนทั้งน้องเราญาติเราปู่ย่าตายายคือทุกคนเสียน้ำตาหมดนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับบังจ๋าด้วยนะครับนะกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะพอหลังจากที่เสียม้าไปเป็นไงฮะชีวิตบังจ๋าต้องบอกว่า เหมือนบังจ๋าจะเล่าเรื่องนี้มาเพื่อให้รู้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหรือเปล่าใช่ไหมครับ
จุดเปลี่ยนเลย ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมติดมามากอะไรเงี้ยเชื่อฟังอะไรตลอดแล้วก็ไม่อยากทำให้เขาเสียใจเรื่องยาเสพติดอะไรเงี้ย
ครับ
พอเสียมาปุ๊บทีนี้ชีวิตผมเหมือนพังเลยไม่มีเสาหลักไม่มีอะไรแต่ก็มีพ่อนะ
ครับ
แต่ก็คือเขาทำงานอะไรเงี้ยผมก็อยู่กับพี่น้องอะไรเงี้ยแต่ตัวผมเริ่มกลับมาใช้ยาแล้ว ก็เริ่มกลับมาวงจรเดิมแล้ว
มันเกี่ยวกับปัญหาที่ได้เราได้สูญเสียม้าไปด้วยใช่ไหมฮะทำให้เราต้องหวนเข้ามาใช้มัน
ใช่ ใช่
อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ก็ใช้มาเรื่อยๆ
ใช้มาเรื่อยๆเสพก่อน
ตอนแรกก็ใช้ก่อน ครับ
ทีนี้เราอยากได้เงินแล้วก็เลยไปคุยกับรุ่นพี่ปรึกษาขอมาเป็น คนเน้นยอดก่อน
เป็นตัวแทนจำหน่าย
เป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
เขาก็ให้มาซื้อขายปกติคนเข้ามาแล้วก็ขายให้อะไรเงี้ย
ก็ในซอยบ้าน
ก็ในซอยบ้านไม่ได้ออกไปไหนขายอยู่ได้สักพักหนึ่งก็เหมือนเดิม
ครับ โดนจับ
โดนจับ
แต่กลับทีนี้คือจำหน่ายเลย
จำหน่ายเลย
ใช่ไหมโดนแจ้งข้อหา
จำหน่าย
กับอายุ
18
18 ปีแล้วด้วยนั่นก็คือชีวิตนี้ต้องเข้าไปอยู่ในคำว่าคุกหรือคำว่าเรือนจำแล้ว
เรือนจำเลย
รอบนี้ถูกไหมฮะบางรู้ใช่ไหม
รอบนี้รู้เลย
เอาล่ะครับ
รู้แล้วต้องเข้าคุกใหญ่แน่นอน
เป็นไงฮะตอนนั้นความคิดจิตใจเป็นไง
ก็ทำใจแล้วตอนนั้นแต่ก็กลัว
ครับ
เพราะเราไม่เคยเข้าคุกใหญ่อะไรเงี้ยไม่รู้จะทำไงก็รับสภาพตัวเอง
ครับ เหมือนเดิมไม่เรียกร้องที่จะประกันไม่เรียกร้องให้ใครช่วยเหลือ
เหมือน ไม่ เรียกร้อง ใช่
อ่ะทีนี้ก็ต้องเข้าไปที่เรือนจำแรกคือเรือนจำ
นนทบุรี
นนทบุรีนะครับเข้าไปเป็นไงฮะในปีพ.ศ.
46ครับพ.ศ. 46
2546 นะครับกับเด็กอายุ 18 ที่ไม่เคยเข้าเรือนจำเลยนั่นคือครั้งแรก
18 ครั้งแรก
เป็นไงพอเข้าไปปุ๊บสภาพแวดล้อมกับอารมณ์ที่เราเคยเข้าสถานพินิจแตกต่างกันไหม
เลวร้ายยิ่งกว่าทีนี้ไปเจอพวกผู้ใหญ่แล้วอย่างเงี้ยวัยรุ่นทั่วไปอะไรเงี้ยเขาก็สักลงสักลายกันเต็มไปหมดกลัวเหมือนกันแต่ก็อีกไปเจอแถวบ้านอีกก็มารับมา จะไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตในนั้น
แต่ตอนนั้นรู้ไหมว่าอยู่กันแบบระบบบ้านอยู่กันแบบพ่อบ้านลูกบ้านตอนนั้นรู้หรือยัง
ก็ เลิกยังไม่รู้
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่แต่เจอเพื่อนเจออะไรกัน
ครับรู้อย่างเดียวว่าได้อยู่กับเพื่อนแล้ว
ใช่พอได้อยู่ได้สักพักหนึ่งก็รู้แล้วว่าเขาอยู่กันยังไงอะไร
เริ่มศึกษา
แต่เมื่อก่อนยังเป็นข้าวแดงอยู่นะ
และปี 2546 ยังเป็นข้าวแดงอยู่เป็นไงฮะความรู้สึกแรกของข้าวแดง
ข้าวแดง คำแรกนี่อยากจะร้องไห้แกงปลานะแกงปลามันเป็นปลาระเบิดอะ
เนี่ยคือแกงรับน้องเลยนะ
แกงรับน้องเลยครั้งแรกของผมเลยหิวมากด้วยตอนนั้นน็อกยา
โอ้ โหน็อกแล้วเป็นไงฮะก็ต้องพอหิวมากปุ๊บพอเจอข้าววางแกงวางถูกไหม
ซัดเลย
ป้าบคำแรก
จ้วงเลยติดคอเลยโอ้โหก้างติดคอก้างปลาติดคอ
ก้างปลาติดคอ
อ้วกเลยไอ
คือชั่วโมงหิวอะนะ
หิวมากเลยนะ
คือใครจะไปคัดแยกถูกไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องเห็นน้ำแกงเห็นอะไรก็ตั้งตักมาก่อนแล้วอ่ะ
มันเย็นแล้วด้วยมันเย็นแล้วด้วยส่งตัวเย็นแล้วด้วย
โพเพแล้ว
โอเคแล้วก็รีบทำเวลา กินคำแรกติดคอ
โอ้โห
ไม่เคยเจอ
เป็นไงฮะกินต่อไหม
ก็กินนะครับก็
เพราะหิวอะนะ
หิวครับก็ทีนี้ก็คัดแหละ คัดข้าวกับน้ำแกงแล้วทีนี้
ไอสิ่งที่เห็นเนี่ยต้องระวังแล้ว
ต้องระวังแล้ว
ใช่ไหมคือเอาน้ำดีกว่าน้ำต้องน้ำจริงๆด้วยนะต้องมาแขว่งดูด้วยนะ
น้ำ ก็ ใช่น้ำก็
ว่ามีก้างไหมเพราะมันระเบิดอะใช่ไหม
ใช่ปลาระเบิด
มันเละเทะมาหมดเลยใช่ไหม
คำที่สองกวด
โอ้โห
โอ้ เขียวกวดอีก
เคยคิดไหมว่าจะมีสิ่งเจือปนอยู่ในข้าวที่เราจะกินเข้าไป
ไม่เคยคิด ไม่เคยคิดครับกึดเลย
โอ้
อะไรเนี่ยชีวิตเจออะไรไหมเนี่ยชีวิตเจออะไรไหมเนี่ย
แต่ก็ ต้องไปต่ออยู่ดีใช่ไหม
ต้องไปต่ออยู่ดีต้องกินต้องอยู่ให้ได้
ทำไงได้ แต่ได้รู้แล้วรสชาติชีวิต
รสชาติชีวิตเลย
อะไรที่ไม่เคยเจอข้างนอกได้เจอแล้ว
ได้เจอแล้ว
ได้ยินแต่ชื่อ
ได้ยินแต่ชื่อ
ใช่ไหมข้าวแดงแกงหลวง
ครับ
มาเจอตัวเองแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็ขึ้นห้อง
ขึ้นห้องนอนจำแนกห้องนอน
ครับ ครับ
ก็ได้ไปอยู่ห้องอิสลาม
เนี่ยต้องบอกนะน้องๆกันนะบางคนน้องๆก็ถามว่า อิสลามคริสต์หรืออะไรฮินดูอะไรเข้าไปศาสนาอื่นเข้าไปเนี่ยเขาจะอยู่รวมยังไงการกินการนอนยังไงอ่ะเดี๋ยวให้บางจ๋าอธิบายหน่อยนะครับนะ
ครับ
เข้าไปปุ๊บเขาจะมี สอบประวัติ
ใช่
ถูกไหมฮะ
สอบประวัติว่าเราเป็นคนพุทธหรือคนอิสลามอะไรเงี้ย
เขาจะถามว่าศาสนาพุทธหรืออิสลาม
ศาสนาไหนบอกศาสนาอิสลามครับเขาบอกโอเคเดี๋ยวไปนอนห้องนี้นะ ห้องอิสลาม
นี่นะห้องนอนหนึ่งเลยห้องนอนมีห้องนอนแยกระหว่างอิสลามแต่อาจจะบางที่อาจจะไม่เหมือนกันนะแต่อันนี้แรกรับเนี่ยเขาจะมีเลย
ใช่ ใช่
ที่เขาถามเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมหนึ่งอาหารการกิน
อ่านกันกิน
เพิ่มยอดมาอีกหนึ่งคน
ใช่
เขาก็จะจัดสำรับ จัดข้าวจัดแกงให้รู้ว่าอาหารอิสลามมันจะแยกกันนะฮะพุทธก็จะกินของพุทธไป
ตาก ใช่
โต๊ะอิสลามก็จะอีกโต๊ะหนึ่ง
มีโต๊ะหนึ่ง
แต่ผมเนี่ยผมติดคุกมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปในคุกผมรู้ได้เลยว่าผมอิจฉาเลยว่าทำไมกูไม่เกิดเป็นอิสลามเพราะว่าอาหารอร่อยมาก
อร่อย
ใช่ไหมบางเพราะอะไรบางทำไมอาหารมันอร่อยกว่า
ปริมาณคนน้อยด้วยครับ แล้วเขาก็ทำเต็มที่
เหมือนเครื่องเขาถึงกว่า
เครื่องก็ถึงกว่า
เนี่ยแตกต่างเลยยิ่งไข่พะโล้นะโอ้โห
คน
บางกิเคย
ดาว
บางอยากให้บางกินของคนพุทธหน่อยแล้วกินของอิสลามมันคือมันคนละรสชาติเลยความเข้มข้นอ่ะตัดไปนอกเรื่องแล้วมันเป็นปมในใจเว้ย
ใช่
<laughs> ที่แบบว่าเฮ้ยทำไมกูไม่เป็นอิสลามแต่คือนะตอนนั้นนะตอนอยู่ข้างในนะ ทีนี้ก็เข้าห้องอิสลามเป็นไงฮะพอเข้าห้องอิสลามตอนนั้น
ก็เจอเพื่อนเจอแถวบ้านนะผู้ใหญ่แถวบ้านอะไรเงี้ยบังแถวบ้าน
แต่อิสลามอีกอย่างหนึ่งก็ดีอย่างนี้นะ ต่อให้เราไม่รู้จักกันที่ไหนอย่างไรมาก่อนแต่พอรู้ว่าอิสลามด้วยกันเนี่ยรักกันเฉยเลย
ใช่
ดูแลซึ่งกันและกันเลย
คอยดูแลคอยสอนคอยเตือน
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ทีนี้ห้องนอนก็
ไม่ใช่
ไม่ลำบากแล้ว
ไม่ลำบากแล้วไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ครับตอนนั้นเบียดไหมห้องอิสลามนอนเบียดไหมฮะคนเยอะไหม
ก็มีที่ ก็เบียดหน่อยครับแต่ก็นอนได้
นอนได้
ครับใช้ชีวิตปกติ
ครับ
เช้าก็ลงมาแล้วก็เริ่มจำแนกเข้ากองงานเข้ากองงานนี่ผมจะร้องไห้เลย
เราจะร้องไห้อีกนะเพราะอะไร
จะร้องไห้จริงๆเพราะผมไม่เคยอ่ะเข้ากองงานผมได้ไปอยู่ในกองงานจักสาน
กองงานจักสาน
ใช่
นะครับก็
โหดที่สุดแล้วผมมารู้ตอนหลัง โอ้โห
เป็นกองงานที่แบบไม่มีใครที่อยากจะเข้าไปเลย
ไม่มีใครอยากจะเข้าไปเลย
อย่าเผลอหลุดเข้าไปเลยแต่ความที่เราคนใหม่ไง
อย่าเผลอหลุดเข้าไป คนใหม่ต้องไม่รู้เขาสั่งอะไรต้องทำก็เข้ากองงานจักสาน
ไม่รู้ ครับ
ก็มีเพื่อนเดินมาหามึงซวยแล้ว
อื
เราว่าซวยยังไงวะ
ม
จากสารนี่เราก็สารลวดไอ้สารพวกผักตบชวาอะไรเงี้ยเราคิดอย่างนั้นนะ
อืม แต่ บังอะมีประสบการณ์แล้วนะ
ใช่ก็
สารเข่งปลาทูอ่ะใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ ใช่ ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ที่ไหนได้มันสารลวดมันเป็นจะมีลวดเส้นนะครับแล้วก็มีเส้นใหญ่เส้นเล็กขึ้นโครง
ครับ อ่า ครับ
เป็นเหมือนพวงหรีดนะครับซึ่งมันต้องใช้มือทำ แล้วมีครีมให้
ครับ อืม
มียอดให้ต้องวันนี้ต้องทำเท่านี้นะ
อ่า ครับไอสิ่งที่เราทำอันนี้คือพวงหรีดเหรอ
พวงหรีดมั่งแล้วก็หอไอเฟลบ้าง
อืม
ตะเกียงบ้าง
อืม
หลายอย่างครับ
แล้วแต่เขาจะ
แล้วแต่ออเดอร์
ออเดอร์
แล้วแต่กลุ่ม
อ่าอย่างพวงหรีดนี่ยอดเท่าไหร่วันหนึ่ง
ยอดหนึ่งก็12อัน
12 อัน
แต่มันทำยากมาก
อืมอืม
เขามีโครงมาให้ก็จริงแต่ว่าเราต้องมาขึ้นรูปแล้วก็ต้องมาแต่งให้มันตรงกันต้องตึง
ครับ อืม อืม อืม
หย่อนไม่ได้ก็มันลำบากอ่ะครั้งแรกด้วย
โอ้โห
จ่ายยอดมาขนาดนี้เรา
แล้วมือไม้บางเป็นไงอ่ะ
มือเลือดครั้งแรกเลือดเลย
เลือดเลยเหรอ โอ้โห
ความที่เราต้องรีบทำอ่ะแข่งกับเวลาที่เราต้องเลิกวันแรกทำไม่ได้ทดลองงานอาทิตย์หนึ่ง
อ่าฮะ เขาถือว่าเราเป็นคนใหม่
คนใหม่
ครับ
ก็ฝึกงานไป ดูเขามั่งอะไรจำเขามั่ง
วันแรกที่ฝึกงานที่เราทำเนี่ยคือเราความคิดเราตอนนั้นเป็นไง
อยากย้ายกองงานไม่อยากอยู่กองงานนี้
อืม
เพราะเห็นแล้ว
ครับ
เราคนใหม่ก็จริงแต่คนเก่าเขาทำอยู่เนี่ย
อืม
ถ้าไม่เสร็จเนี่ยเขามีการเก็บยอด
เก็บยอดในที่นี้ทำยังไงฮะบัง
ตี
ตีเจ้าหน้าที่
เจ้าที่ตี
ตีนี่ยังไงอย่างเอาไป12อันเสร็จ6อันไม่เหลือ 6ทีเหลือ6อัน
6 ที 6ที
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 คือหักลบกันเลย
หักลบเลยแล้วเห็นแล้วโอ้โหทีนี้ถึงบอกว่ามือผมถึงเลือดไง
อืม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 
เพราะว่าเห็นเขาเห็นแล้วไงว่าโดนอะไร
อ่า
ทีนี้เริ่มไม่ได้แล้วกูทำไม่ได้อ่ะ
อืม
เริ่มจ้าง
อืมเริ่มมีการจ้างเกิดขึ้นอ้าวแล้วอย่างนี้บางเอาตังค์ที่ไหนจ้างอ่ะ
ก็มีน้องกับแฟนมาเยี่ยม
อ๋อในขณะเดียวกันก็มีแฟน
มีแฟน
อยู่นอกกับน้องสาว
ใช่มาเยี่ยม
มาเยี่ยม แล้วบอกเขาว่าไง
ก็เริ่มมาขอร้องแล้ว เริ่มร้องแล้วขอตั้งหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็ให้นะเขาซื้อบุหรี่ให้เราก็เอาบุหรี่นะมาจ่าย
ครับ เท่าไหร่ฮะตอนนั้น
แถวนึง
แถวหนึ่ง
แถวนึง
เพื่อที่จะ
ไม่ต้องทำงาน
ไม่ต้องทำงาน
จ้างเขาเอา
อืม
นี่จ้างไปจ้างมาเริ่มสงสารญาติแล้ว
คือจ้างเนี่ยแถวนึงเนี่ยระยะเวลาจ้างเขาได้กี่ครั้ง
1 เดือน
1 เดือน
ใช่
1 เดือนเนี่ย1แถว
ไอ้1 อาทิตย์1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์
1 อาทิตย์ ถ้ากับว่าอาทิตย์ละแถว
อาทิตย์ละแถว
ถูกไหม
ใช่
ที่เราจะต้องขอญาติเนี่ย
ขออนุญาต
เพื่อมาจ่ายให้พวกที่รับจ้าง
เสมียนใช่
แล้วทำไงทีนี้เริ่มสงสารญาติแล้ว
เริ่มสงสารญาติแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วบอกญาติไม่ต้องแล้วไม่ต้องฝากแล้ว
อืม
กลับมาทำเอง
อืม
เหมือนเดิมทำไม่ได้โดนตีเหมือนเดิม
อืม ยอมเลย
โดนอยู่เป็นเดือน
โอ้โห อย่าง12อันได้บางทำเองส่งกี่อัน
4 อัน
เสีย
ได้
โดน8เลยนะ
8 โดนจนตูดไหมอ่ะ
โอ้ย
เขาก็ไม่ได้ตีนะ
เออ
ผมก็อยากจะถามเขาเหมือนกันว่า
เออ
ทำไมต้องตีขนาดนี้เลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
แต่ไม่กล้า ถามทำไมไม่มีคนไปร้องเรียนเลยอะอะไรเงี้ย
อืม เออ
สมัยนั้นยังไม่มีร้องเรียนอ่ะ
อ่า
รับสภาพตัวเองอ่ะ
มันเหมือนกับว่าเราอยู่ในกะลาครอบอะนะ
ใช่จะไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่คิดถึงว่าร้องเรียนอะไรขนาดนั้นเพราะเราติดคุกครั้งแรก
อืมอืมอืม รอบแรกด้วย
ใช่
เราไม่มี ประสบการณ์อะไรขนาดนั้นหรอกที่จะคิด
เห็นเขาโดนกันได้แล้วก็ต้องทนอ่ะ
อืม
บางคนก็โดนเยอะกว่าผม
ครับตั้งแต่อยู่มาก็ยังไม่มีใครแบบไม่ให้ตีเลยอ่ะใช่ไหม
ไม่มี
โดน
โดนทุกคน
ยอมกันทุกคนคิดอย่างเดียว
ไม่มีเวลาใช้ชีวิตอย่างอื่นเลยทำงานอย่างเดียว
อืมแล้วทำไง
เพื่อนก็ทำนะเพื่อนก็ทำตัวโกงอะไรเหมือนกัน
ครับ อืม
พักเที่ยงก็ออกมาเจอเพื่อนกินข้าวต้มกันกินนู่นกินนี่กันอะไรอย่างเงี้ยเย็นก็ขึ้นห้อง
ครับ ครับ
แล้วก็มีชื่อย้าย
มีชื่อย้าย
เลย
ตอนนั้นตัดสินยัง
ตัดสินแล้ว
ตัดสินมาอะไรฮะ
ตัดสินมา2 ปี 6
2 ปี 6 เดือนนะกับรอบแรกของคุกใหญ่
ใช่
อ่ะทีนี้มีชื่อย้ายดีใจดิอย่างงี้
ดีใจ
ใช่ไหม
อยากย้ายจากเรือนจำนี้เหลือเกินอะไร
ทีนี้ได้ย้ายไปที่เรือนจำนะฮะ
ไว้หนุ่ม
วัยหนุ่มปทุม
ปทุม
ในปี 2546 เอานะครับนะรอบนี้
46
ต้องบอกว่าเนี่ยนอนอยู่ข้างกันแท้ๆนะครับ <laughs> บางจ๋าไม่เคยเล่าให้ฟังว่า
ไม่เคยเล่า
เจอกันที่วัยหนุ่ม กำลังนั่งสมโตอยู่ตรงอ่างน้ำ
ห่างกัน
โอ้โห
ผมก็เดินเข้าไป
ครับ
ก็มองอ่ะใช่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
ครับ
มันก็เงยหน้าจังหวะเขาเงยหน้าพอดีชกไปก่อน ชกเสร็จปุ้งผมก็สวน
ต่อยเขาก่อน แล้วก็ขาตามช้อนหน้าเหมือนเดิม
ช้อนหน้า เหมือนเดิม